นี่ครับ อาจารย์ศรีสะเกษชาแนลครับพี่น้องครับ
อืม <laughs>
มื้อนี้มารวมกลุ่มกันพี่น้อง
คนร้ายมักหน้าโหด คนโสดมักน่ารัก
สำหรับ ชาว YouTube จังหวัดศรีสะเกษ ชาว เพจจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
เฟซจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องมื้อนี้มารวมกลุ่มกันปรึกษาหารือกัน
เออ
เดี๋ยวเบ็ดเสร็จเพจของอาจารย์
ว่า
ราศีสไลด์ก็เพจอาจารย์ดูแลใช่ไหม
แม่นแม่นแม่นครับ
ป๊าดเอาเงินไปไว้ใส่อาจารย์
อืมจะเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำช่องทำมาหากินเอียงเกาะกะเมียน
มาปรึก
หาอยู่หากินแบบบ้าน
เออ
เพจราศีสไลด์กะ
อายุ
ๆคนเขาเบิ่งหลายแห่งเพจใหม่ที่ว่ามันหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะนะ
เมียน เมียนเมียนเมียน
อีหลีมัน
อ่ะอาจารย์บอกแล้วเรื่องหมอลำนึกว่าปรึกษานี่
เออ อืม
มันมีเพื่อนในเฟซคนหนึ่งแม้ว่าในเฟซเขาสั่งเฟซเป็นเพจนะอาจารย์
อืมอืม
เขาบอกว่าเขารับเงินมาตั้งเท่าไหร่รอบแล้วอยู่ดีๆอยู่ดีไอ้ตรงอันนั้นของเขามันเป็นดำ
มันกลายเป็นดำ
ตรงไหนล่ะ
นี่
เดี๋ยวเอาให้อาจารย์ดูหน่อย
มองเนี่ยมันกลายเป็นดำ
ขออนุญาตปรึกษากัน
เขา เขาก็เลยบอกว่าเขาโดน
อยู่ที่ร้านกาแฟยังก่อนเฮืออาจารย์ฮะ
ทูทีทูทีคาเฟ่
เนี่ย
ทูทีคาเฟ่นะครับ
จากตรงนี้ของเราปกติมันจะเป็นเขียวใช่ไหมอาจารย์ของเขามันขึ้นเป็นดำ
นี่ครับพี่น้อง
ตัวเขียวๆเนี่ยบอกเครื่องหมายบวกเนี่ยบอก
ใช่